ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วกันครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเวลาตี 1ตรงครับเป็นคู่ระหว่างในด้านของทีมท้ายตารางครับอย่างด้านแซงเอเตียนนั่นเองครับอันดับที่ 17 ของลีกครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านอันดับที่ 1 ของลีกจ่าฝูงตั้งของตารางครับอย่างด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะก็ถือคู่นี้เนี่ยผลงานครับในซีซั่นนี้ในเกมลีกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับระหว่างทางด้านของทีมที่จะตกชั้นกับทีมที่กำลังจะลุ้นแชมป์นั่นเองครับทางด้านของเจ้าทีมครับอย่างแซงเอเตียนอยู่ในโซนตกชั้นครับตลอด 25 นัดหลังสุดครับในลีกที่ผ่านมานะครับเก็บไปได้แค่ 20 คะแนนจากการชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ไปถึง 15 เลยทีเดียวครับส่วนผลงานครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเจ้าทีมอย่างแซงเอเตียนครับในเกมลีกตลอด 8 นัดหลังสุดในลีกครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยครับเป็นการเสมอ 3 แพ้ไปถึง 5 เลยทีเดียวสำหรับเจ้าทีมอย่างแซงเอเตียนครับรวมถึงทางด้านของเกมลีกล่าสุดครับพบกับทางด้านของเลออาร์ครับก็บุกไปทำได้แค่เพียงนะครับแบ่งคะแนนกับเลออาร์มา1ประตูต่อ1นั่นเองครับวันนี้ในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแซงเอเตียนครับจะขาดทางด้านของแกนหลักที่ติดโทษแบน2รายแล้วก็มีตัวเจ็บอีก2รายนั่นเองครับเท่ากับว่าวันนี้ครับในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมไม่พร้อมเลยนะสำหรับเจ้าถิ่นอย่างแซงเอเตียนครับบวกกับวันนี้ครับเขาจะต้องมาเจอกับสโมสรที่ทำผลงานได้ดีที่สุดครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับอย่างด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็แทบจะเป็นนะว่าที่แชมป์ในลีกฤดูกาลนี้ครับด้วยผลงานของทางด้านหลุยส์ อิลิเก้ครับผลงานในเกมลีก 26 นัดที่ผ่านมานะครับเก็บไปทั้งหมดครับ 68 คะแนนครับห่างจากรองจ่าฝูงอย่างโอลิมปิกมักเซยครับอยู่ทั้งหมดครับ 19 คะแนนนั่นเองก็ถือว่าผลงานดีมากในลีกไร้พ่ายนะครับเก็บชัยชนะไปถึง 21 นัดแล้วก็เสมอไหนเสมอกันไป 5 เท่ากับว่านะครับทีมผู้มาเยือนอย่างทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงของหลุยส์ อิลิเก้เนี่ยไม่เคยแพ้ใครครับในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสในซีซั่นนี้เลยครับถือว่าผลงานครับยอดเยี่ยมสุดๆครับแล้วก็เป็นเมนูครับที่ค่อนข้างข้ามกำแพงด้วยนะครับไม่ว่าจะต่อ1ยิง2ต่อ2ยิง4ต่อ3ยิง6ก็ตามครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงบวกกับครับล่าสุดครับพวกเขาสามารถเปิดรังอัดรองจ่าฝูงอย่างโอลิมปิกมาร์เซยไปแบบขาดลอยถึง3ประตูต่อ1ส่งสัญญาณเตือนเลยนะครับว่าฤดูกาลนี้ยังไงก็การันตีแชมป์ลีกเอิงครับแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันครับทางด้านของเดอะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะที่กำลังผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในการเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบนั่นเองนะบวกกับวันนี้ครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงกับเกมนัดแรกครับเปิดรังเบียดชนะแซงเอเตียนไปได้ถึง2ประตูต่อ1ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับกระแสต่างประเทศและสื่อต่างประเทศทุกสำนักครับหยิบยกให้กับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับกับเงื่อนไขวันนี้ครับจะต้องบุกไปชนะทางด้านของแซงเอเตียนอย่างน้อย3ตุงนะถึงจะได้สดชื่นแบบเต็มระบบครับ2ตุงตัวชาครึ่งแถบราตรีสวัสดิ์ยกกวนครับเมนูนี้เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ด้วยสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับแกนหลัก นะครับของด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับอุสมันเดเบเล่คาวิชาคาวารัสเคเลียนวิทินยาทางด้านของเอมิลี่แล้วก็ทางด้านของฟาเบียนลุยวันนี้เนี่ยแกนหลักในเกมรุกอยู่กันพร้อมหน้ารวมถึงแนวรับวันนี้มีปาโชครับแล้วก็ทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างดอนนาลูมาไม่ต้องคิดเยอะครับสำหรับด้วยสภาพความพร้อมของทีมครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนครับทางด้านของนะครับไล่เพจนะครับจากลูกตั้งเตะนะครับริมเส้นหรือว่านะครับการยิงไกลของฮาคิมี่นะผมเชื่อว่ามันมาทุกทิศทุกทางแน่นอนสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับยังไงตัวตึงฟุตบอลนะบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับวัดใจครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสครับที่จะชนะขาดถึง 3 ประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับและเจอกันใหม่ครับในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับค่ำคืนวันนี้ก็เฮงๆปังๆทุกท่านแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ